คะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพิติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
นามาโลกาธิปติสัมปติกอัญชลีอโจรังยาจาทะนันทิทะสตาปรัชชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
อิธานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ เอโกนะสัทธะ ยุตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชระสหัสสานิ อติกันตานิ ปัจจุปันนกาละวะเสนะ มาคมาสัสสะ ทวาวีสติมัง ทินังวารวเสนะ ปะนะจันทวารโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนา สัลลเขตพันติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พรรษาปัจจุบันสมัย นับตามสุริยคติ ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ หากนับตามจันทรคติ ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามปีวอก พระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพพพาปัสสะ อะกรณังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานะสาสนันตีเต บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เนื่องในวันมาฆบูชาในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้ตั้งใจสดับพระธรรมเทศนา ที่อาตมาภาพได้แสดงณสถานที่แห่งนี้อันมี พระบรมสารีริกธาตุสมเด็จองค์ปฐม บรมครูเป็นประธาน พร้อมด้วยรอยพระพุทธบาท อันประดิษฐานอยู่ณที่แห่งนี้ นอกจากนี้ยังมีที่สำคัญที่ อาตมาภาพยังไม่ได้เปิดเผยอีกแห่งหนึ่ง คือรอยพุทธบาทตากผ้า เนื่องในวันสำคัญแห่งนี้ อาตมาภาพหลังจากได้ทำพิธี บวงสรวงแล้ว ก็จะได้นำบายสีไปกราบรอยพระรอยตากผ้าของท่านด้วย ในฉะนั้นในบริเวณแห่งนี้เนี่ย ถ้าเราสังเกตได้ เราก็จะเห็นต้นไม้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหนาม เป็นหนามที่คอยปกปักรักษาไม่ให้ใครไปเหยียบย่ำทำลายโดยความรู้เท่าไม่ถึงการ ฉะนั้นก้อนหินแต่ละก้อนบริเวณนี้เนี่ยจะมีลักษณะที่แปลก คือจะเป็นรอยริ้วเหมือนรอยจีวรรอยยับอ่ะ ทีนี้ อาตมานี่เคยเห็นรอย เป็นตากผ้านี่มีหลายแห่ง บางแห่งก็มีเฉพาะ รอยพุทธบาท จะมีพร้อมกันทั้งรอยพระบาท และมีรอยตากผ้านั้นก็หายาก โดยเฉพาะ โยมทวี ที่อาศัยอยู่ที่แห่งนี้มานาน ได้เล่าให้อาตมาฟังว่า ในเวลากลางคืนวันหนึ่งประมาณสักกี่ปีมาแล้วนะโยมทวี ประมาณกี่ปีมาแล้ว มีชาวบ้าน ไปออกหาปลาหรือหาเขียดกลางคืน ได้เดินมาบริเวณที่นี้เมื่อหลายปีก่อน ก็จะเป็นป่ารกทึบมืด ก็เดินมาทางด้าน หลังรอยพระบาทในบริเวณ ก้อนหินที่เป็นพื้นเนี่ย มีรอยริ้ว ก็เห็นพราหมณ์คนหนึ่งใส่ชุดขาวมานั่งไหว้อยู่ตรงนั้น ชาวบ้านคนนั้นก็ตกใจ ก็ไม่เอ๊ะพราหมณ์มาทำอะไรก็เข้าไป จะไล่ให้ออกไปพราหมณ์ก็วิ่งหนีไป นิ่งไปไปปุ๊บปรากฏว่า หาไม่เจอไม่รู้ตัวหายไปไหนมองหาก็ไม่เจอหายไปแล้ว ก็ย้อนกลับมาที่รอยตากผ้า ก็เห็นมีอ่า เขาทำเหมือนกับเป็นกลวยอะโยมบายสีอะนะ ไหว้อยู่ตรงนั้น วางอยู่ตรงนั้น อาตมาฟังเล่าแล้วบอกโอ้ ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ย ก็จะไปรู้ได้ไงก้อนหินตรงนั้นนะมีความสำคัญเป็นรอยตากผ้าอาตมาเนี่ย อาศัยที่ว่ามีประสบการณ์ในการที่จะไปมาหลายแห่งเราก็จะรู้ ว่าที่ตรงไหนเป็นรอยอะไรฉะนั้นถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาจะเห็นไปรู้ตรงนั้นเป็นรอยตากผ้าเนี่ยยากนอกจากไม่ใช่คนที่ไม่ใช่ธรรมดา อาตมาก็เลย คิดว่าเออ น่าจะเป็นรอรอวันสำคัญในวันนี้ เราก็จะได้ทีนี้มันมันลำบากอย่างที่ว่าบริเวณนี้เนี่ย พระเนี่ยเราไม่มีที่ที่จะสร้างกุฏิอาศัยใน จำพรรษาปีที่แล้ว ก็เลยจำเป็นต้องมาสร้างกุฏิไม้ไผ่ เป็นการชั่วคราวที่สามารถขยับขยายอะไรไปได้ ไม่ได้สร้างไปที่ทับท่าน ที่สำคัญของท่าน ฉะนั้นที่มันจำกัดโยม ถัดออกไปก็เป็นป่าช้าที่ฝังศพ เราก็ไม่สามารถที่ไปสร้างที่อยู่ได้ก็ต้องไปจะต้องสร้างบริเวณนั้นแต่ก็อาตมาก็ใช้ซิปอิฐบล็อกเนี่ยกั้นไว้โดยรอบ บอกพระไว้ว่าตรงนี้เราอย่าข้ามนะ มันเป็นที่สำคัญแต่ว่า เดี๋ยวก็จะเสี่ยงทาย โยมทุกคนนะช่วยกันอธิษฐานนะเสี่ยงทายวัดไม้วาว่า มันจะเป็นอะไรกันถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่เนาะเอาอย่างนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเสี่ยงทายกันหลังจากบวงสรวงแล้วตกลงก็ เดี๋ยวก็จะบวงสรวงแล้วก็ไปไหว้พุทธบาท ตากพระพระบาทพระพระรอยตากผ้า แล้วก็รอพระอาจารย์พระอาจารย์มาแล้วก็ทำพิธี เปิดป้ายเลย ฉะนั้นก็จะขอเข้าเรื่องด้วยว่า วันมาฆบูชาในวันนี้ ญาติโยมทั้งหลายก็ทราบแล้วว่า พุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ขันติประมังตะโป ติติขานิพพานังประมัง วทันติพุทธานะหิบัพพชิโต ปรูปคาติสมโนโหติ ปรัง วิเหตยันโตอนุวาโทเป็นต้น ได้แปลเป็นความใจความตามที่อาตมาภาพได้ได้กล่าวนำไว้เป็น ปฐมบท ว่าสัพพพาปัสสะอะกรณัง ที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ว่าการไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำแต่ความดี การทำจิตของตนให้ผ่องใส นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งหลาย <coughs> ขันติ คือความอดทนอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่า นิพพานเป็นบรมธรรม ผู้ทำร้ายคนอื่น ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนคนอื่น ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ การไม่กล่าวร้าย การไม่ทำร้าย ความสำรวมในปาติโมกข์ ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหาร รู้จักประมาณในที่นั่งที่นอนอันสงัด ความเพียร ในอธิจิต คือความเพียรในการสำรวมจิตเป็นอย่างยิ่ง นี่เป็นคำสอนของพระเจ้าทั้งหลาย ที่เข้าใจกันโดยทั่วไปและจำกันได้มาก ก็คือคาถาในบทแรกไม่ทำชั่วทำความดีทำจิตให้ผ่องใสแต่ว่าคำขยายความเนี่ย ท่านจะมีต่อตรงนี้อย่างที่อาตมากล่าวนำมากล่าวนะยังมีบทที่ขยายออกมาอีก ที่ได้กล่าวเมื่อกี้ได้ว่า ขันติปรมังตะโปติติขานิพพานังปรมังนี่เป็นคำที่ท่านต่อจากสัพพะปัสสะ ขอย้อนอีกนิดด้วยว่าขันตินี่พระเจ้าสรรเสริญความขันตินะโยมโดยมากเราจะขันแตกเป็นส่วนใหญ่ เห็นไหม การจะไปพระนิพพานได้เนี่ยต้องมีความอดกลั้น มันเป็นตบะอย่างยิ่ง ที่คนที่ผู้ที่บำเพ็ญบารมีมาอย่างดี หมายถึงว่าเราได้สร้างบุญความดีมาแล้วแต่ชาติปางก่อน จนกระทั่งความสั่งสมในการทุกภพทุกชาตินั้นน่ะ เมื่อบารมีเต็มเข้มข้นขึ้น ก็เคยก็เคยเกิดเกิดความต้องการที่จะพ้นทุกข์ บารมีเนี่ย มันก็เป็นกำลังใจที่หลวงพ่อสอนไว้ ก็เหมือนกับกลั่นกรอง น้ำจิตน้ำใจของเราเนี่ยให้ใสบริสุทธิ์ต้นตกตะกอน คือ ความคมกล้าในปัญญา มีความขันติมีความเพียรมีความอดทน จนความบริสุทธิ์ของจิตนั่นแหละ สกัดเสียจนตะกอนออกไปหมดสิ้นจนสะอาดบริสุทธิ์ นั่นแหละคือเป็นความบริสุทธิ์แห่งพระนิพพานที่พระเจ้าทรงสรรเสริญในวันสำคัญในวันนี้ ฉะนั้น ในวันนี้อย่างญาติโยมได้ทราบว่าเป็นวันจาตุรงคสันนิบาต หมายถึงว่า เป็นการ มาพบมาประชุมกัน เป็นองค์สี่ เหตุ กล่าวคือที่สำคัญ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้นัดหมายเป็นความสำคัญด้วยบุญ บุญญฤทธิ์บุญบันดาล ด้วยกันคือในวันนั้นในวันนี้คือหนึ่ง เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวนพันหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูป มาประชุมพร้อมกันที่เวรุวันวิหารในกรุงราชคฤห์โดยไม่ได้นัดหมาย สอง พระภิกษุที่มาประชุมนั้นล้วนแต่เป็นเอหิภิกขุ อุปสัมปทา คือพระเจ้าเป็นอุปชา นะเป็นผู้ที่ได้รับการ บวชจากพระเจ้าโดยตรงทั้งสิ้น สาม พระภิกษุอรหันต์ทุกองค์ที่ได้มาประชุมในครั้งนี้ ล้วนแต่เป็นผู้ที่ได้บรรลุ คุณธรรมสูงสุดแล้วทุกองค์เลย นั่น สี่ เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงเสวยมาฆฤกษ์เป็นวันเพ็ญกลางเดือนสาม ฉะนั้น เราถือว่าการบำเพ็ญกุศลที่อาตมานี่ไม่ได้ ไม่ได้ชักชวนโยมทุกคนนะ โยม โดยมากจะรู้จักนิสัยอาตมาว่า ถ้าท่าน คือเราอยู่ใกล้ชิดหลวงพ่อมาเนี่ยอาตมาเนี่ย มีโอกาสได้ใกล้ชิดหลวงพ่อหลายปีตั้งแต่เป็นฆราวาสเนี่ย ท่านน่ะ เป็นผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ของเราอย่างสมบูรณ์แบบยิ่ง ไม่ใช่ว่า เราเป็นผู้ที่เขาใครเคารพนับถือแล้วเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองอยากจะสั่งอะไรอยากจะชวนอะไรเนี่ยหลวงพ่อท่านไม่ทำอย่างนั้นท่านจะรู้จัก มัธยัสถ์ในอารมณ์ท่านจะเกรงใจ ท่านจะไม่รบกวนโยมจนจนเกินไปพร่ำเพรื่อ ฉะนั้นการเจริญศรัทธาญาติโยมเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย เป็นผู้ที่มีจิตวิทยาอย่างสูงสุด รู้ว่าบุคคลใด ควรจะพูดควรจะทำควรจะใช้ชวนอนุเคราะห์หลวงพ่อจะรู้จักกาลเทศะกับเกี่ยวกับการบุคคลไม่ใช่การเวลาอย่างเดียวนะ กาลเทศะกับบุคคลด้วยฉะนั้นหลวงพ่อเนี่ย ไม่ท่านจะไม่รบกวนท่านจะไม่วุ่นท่านจะไม่ทำให้ญาติโยมวุ่นวาย นี่เจ้าวาดวัดท่าทรงองค์ปัจจุบันก็เหมือนกันท่านก็จะ เจริญจริยวัตรแบบนั้นเหมือนกันพระเราวัดท่าทรงถ้าทันหลวงพ่อเนี่ย ท่านก็จะ รักษามัญญาตรงนี้มาก ฉะนั้น ไม่จำเป็นจริงๆอะไรก็ เราจัดงานแต่ละครั้งการที่จะไปบอกไปกล่าวเนี่ย ก็รู้สึกเกรงใจญาติโยมเพราะว่าเราก็เพิ่งจัดงานลอยกระทงไป แล้วก็มาจัดวันนี้อีก ก็ว่าเออมันรบกวนโยมเปล่าค่าใช้จ่ายเดินทางก็ไกลแสนไกล ทีนี้เอาว่าเราจัดงานก็ส่งข่าวไปแล้วกันญาติโยมจะมากันได้แค่ไหนนี่ก็ปรากฏว่าก็สั่งเต็นท์มาสองเต็นท์นะโยมเก้าอี้สักร้อยหนึ่งเอาโยมมา นี่ปรากฏว่าโอ้โหเกิน เกินความคาดหมายอย่างยวดยิ่งเลย อาตมาเนี่ยรู้สึกปลาบปลื้มใจที่ญาติโยม อุตส่าห์เมตตาสนับสนุนงาน ตั้งแต่ตามรอยพระบาทมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบหก มานี่ อาตมาถือว่าเป็นหนี้บุญคุณโยมตลอดมาในชีวิตนี้นี่จะไม่เคยยืมลืมแต่ว่าอาตมาเนี่ยเป็นคนที่ว่า อะไรนะ เอ่อเหมือนกับแข็งนอกอ่อนในอะ <laughs> หรืออ่อนอาตมาอาจจะเป็นคนแบบนั้นนะโยมนะแต่ใจใจจริงอาตมาเนี่ยไม่เคยลืมพระคุณความดีญาติโยม ที่ได้เมตตาอนุเคราะห์สงเคราะห์สนับสนุนงาน ช่วยเหลือกิจการทุกอย่างที่ได้อาตมาได้รับความสำเร็จทุกอย่างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนี่ยจัดงานตามรอยพระบาทพระบาทสี่รอยมาเนี่ย จนถึงปัจจุบันนี้อาตมาก็เกรงใจโยมจนว่าเออเลิกไปแล้วนะ เลิกไปแล้วสร้างวัดพระร่วงเสร็จแล้วฝังลูกนิมิตเสร็จแล้วจบแล้วนะไม่มีแล้ว ก็บอกใครว่าเลิก ปรากฏว่าเอ๊ะเราก็เหมือนคนโกหกหลอกลวงอ่ะในเลิกอ่ะนี่ไม่เห็นเลิกสักทีนี่มาอีกแล้วเนี่ย เอาตั้งงบกองละห้าพันอีกแล้วเออมาสร้างกันนี่ก็ยังมาแถมสร้าง ศาลาอีกแล้ว ศาลาหลังนี้นะโยมเป็นศาลาอนุสรณ์ในชีวิตเนี่ย อาตมาพูดถึงว่าในการเดินทางไปไหว้พระบาทมาแต่ละแห่ง ที่รวบรวมหนังสือเล่มเล็กที่แจกโยมไปมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิตจริงๆโยมมันด้วยความยากลำบากในการต้องปีนป่ายเดินขึ้นไปขึ้นเขาลงห้วยไป พัดตกลงไปในไอ้ ไอ้ไอ้แง่งหินอะไรเพียงมันก็บาดออกไปก็เจ็บกันไปหลายครั้งนะโยมจนขาเดี้ยงกันไปเนี่ย นี่ก็เลยสร้างศาลาที่นี่ไว้ว่าที่ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำเป็นวัดไม่ได้เป็นสำนักสงฆ์ แต่ทำเป็นในลักษณะเหมือนกับว่า เป็นตัวอย่างว่า พระ แต่ละวัดที่มีรอยพระบาทมีที่สำคัญของพระพุทธเจ้า ไม่ควรจะไปแต่งเติมไปอะไรให้มาก เพราะว่าเทวดาผู้อารักขาเนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะ ดูแลอยู่แล้วเราไปทำเกินเลยขอบเขต ก็จะถูกวิบากกรรมต่างๆลงโทษ ให้อยู่ไม่เป็นสุข มีความเดือดร้อน ฉะนั้นที่นี่เนี่ยอาตมาก็มาทำแบบเนี้ยโยม ถ้าว่าญาติโยมไปไหว้พระบาทที่ไหนเนี่ย ถ้าว่าพระที่ดูแลท่านอยากจะดูตัวอย่าง เราก็ทำให้เป็นตัวอย่างว่ารอยพระบาทไม่ควรไปเสริมแต่ง ไม่ควรไปทำอะไรให้ปล่อยให้เป็นลักษณะอย่างนั้น แต่รอยพระบาทที่นี่เนี่ยอาตมาเนี่ย เอ่อ เมื่อวันก่อนก็เนี่ยมีคนอายุเกือบเจ็ดสิบแล้วเนี่ย อาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่เล็กๆสิบกว่าขวบก็มายืนยันว่ารอยพระบาทที่นี่มีนิ้วครบเลยนะ มีนิ้วครบทั้งห้านิ้วเลยแล้วพื้นพระบาทก็ผิวเรียบขาวนวลสวย นี่เรามาดูพระบาทเดี๋ยวนี้บางคนก็ปามาสไปโอ้ยไม่ใช่หรอกไม่เชื่อไม่เห็นมีอะไรมีแต่เป็นรอยแต่จริงๆอ่ะโบราณเขาสวยกว่านี้ชัดกว่านี้ นี่บางทีเนี่ยพอหน้าแล้งเนี่ยวัวควายเข้าไปกินน้ำในรอยพระบาท ก็ไปเหยียบย่ำไปอะไรบ้าง แต่บางทีเนี่ยพระเกจิอาจารย์บางองค์นะโยมนะ เอ่อท่านจะนิยมสกัดก้อนหินรอบพระบาทเนี่ยเอาไปทำมวลสารนะโยม ทำวัตถุมงคลนะ ดังนั้นโยมดูแลพระบาทไม่ว่าที่ไหนเนี่ยให้เป็นความรู้ไว้เลยว่า เอ่อต้องระวังเหมือนกันเราไม่ใช่ไปจับผิดท่าน <laughs> แต่แต่ควานอะไรมาทุบแล้วก็เตะเลย <laughs> ไม่ใช่อย่าไปลงโทษมากนะเอาแค่เตือนก็พอ <laughs> บางทีเราไม่ทันไงเอาแข้งไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไม่ก็ถวายความรู้ไม่ทันถวายแข้งไปก่อน ไม่เข้าท่าเลยพระเจ้าทำมาไม่ดีแล้วเนี่ยมันก็เป็นการทำลายฉะนั้นเราก็การดูแลพระบาทเนี่ยอาตมาเนี่ย ได้ฟื้นฟูรอยพระบาทของพระพุทธเจ้ามาเนี่ย ก็ต้องการที่อนุรักษ์เป็นการประดิษฐานพุทธศาสนา ฉะนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย ท่านก็ลามาลงมาลาพุทธภูมิเนี่ย เพื่อที่จะนำลูกหลานที่ได้เป็นหนี้ คือเป็นหนี้เนี่ยหมายถึงว่าญาติโยมช่วย ช่วยหลวงพ่อเนี่ยสนับสนุนพระโพธิญาณ มานานสิบหกอสงไขย นานมาก หลวงพ่อเนี่ยเป็น เป็นครูบาอาจารย์ของเราหมายถึงว่าเป็น เป็นพุทธภูมิที่เข้าขั้นปรมัตถบารมีละมีเกณฑ์ที่จะ พระพุทธเจ้าตรัสพยากรณ์นะคือพุทธการการปรารถนาพุทธภูมิเนี่ยถ้าว่า ถ้าว่าเรายังไม่ได้พบพระพุทธเจ้าพยากรณ์นี่อีกนานนะ <laughs> อีกนาน ฉะนั้นถ้าว่าได้พบพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้ถวายทาน แล้วพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์เนี่ยอันนี้แหละเป็นเขาเรียกนิยตะโพธิสัตว์ นิยตะนิยตะหมายถึงว่าเที่ยงแท้ละที่จะได้เป็นพระเจ้าถ้าถ้ายังปรารถนาไปเรื่อยๆเป็นยังเป็นอนิยตะ คือยังไม่แน่นอน ฉะนั้นการปรารถนาพุทธภูมินี่บางที พวกเราก็เหมือนกันบางทีช่วยสนับสนุนพระโพธิญาณหลวงพ่อนี่ก็ บางชาติเราก็เอาสาวกนะ ไปเจอพวกบางชาติพุทธภูมินะอ่าพอบางชาติก็สาวกนะเออบางชาติก็พุทธภูมิมันก็เหมือนเหยียบเรือสองแคมอยู่เนี่ย เนี่ยสมัยก่อนอาตมายังไม่ได้บวชเนี่ย เจ้ากรมเสริมสุขเจ้ากรมเสริมสุขเจ้าของบ้านสายลมเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเอามาเล่าเนี่ยคือ หลวงพ่อบอกความจริงถ้าจะไปนิพพานได้นานนะเจ้ากรมเสริมนะ แต่ว่า เหยียบเรือสองแคมคือบางอย่างเงี้ยเดี๋ยวบางทีสาวกบางทีก็เป็นพุทธสาวกบางทีก็เป็นพุทธเจ้าเนี่ยก็ก็จิตมันก็ยังไม่ปักให้แน่นอน ฉะนั้น พวกเราเนี่ยหลวงพ่อบอกก็เคยเราก็เคยปรารถนาเป็นพุทธภูมิกันแล้วเพราะเราพุทธเจ้าหลายครั้งบางชาติก็อยากจะเป็นพุทธเจ้าเลยอะไรเงี้ยเพราะเห็นพุทธเจ้าสวย ในวันที่ ที่พุทธเจ้าเปิดโลกเสด็จลงมาจากดาวดึงส์ เป็นเป็นธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ว่า ต้องไปขึ้นไปโปรด พุทธมารดา เพราะว่าพระครรภ์ของ ของของพระมารดาของโพธิสัตว์ทุกพระองค์เนี่ยเมื่อคลอดพระโพธิสัตว์แล้วไม่มีสัตว์ตนไหนที่จะมาอาศัยเกิดด้วยเลยเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้เลิศประเสริฐสุดแล้ว มาเกิดในพระครรภ์แล้ว บุคคลอื่นจะมาเกิดอีกไม่ได้เลยนะบังคับเลยว่าจะต้องสิ้นพระชน ฉะนั้นเมื่อสิ้นพระชนแล้วเนี่ย พระเจ้าทุกพระองค์ก็ต้องเสด็จขึ้นไปโปรดพระมารดาที่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อจำพรรษาแล้วก็เสด็จลงมา ทุกพระองค์ ลงมาตรงนี้เนี่ยมันเป็นวันที่เปิดโลกสัตว์นรกก็มองเห็นพระพุทธเจ้าเห็นเทวดาเห็นพรหมที่เสด็จลงมาส่งเสด็จพระพุทธเจ้า มนุษย์ก็เห็นหมดเห็นสัตว์นรกเห็นคนเห็นอะไรเปิดโลก ฉะนั้น ที่ ท่านบอกว่าแม้แต่มดดำมดแดงก็ยังปรารถนาพุทธภูมิก็เพราะเหตุนี้แหละเพราะว่าการได้เห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นการได้เห็นแบบวิเศษสุดเลยไม่ไม่มีอะไรที่จะเลิศประเสริฐแล้ว เราจะชมว่าคนสวย บุคคลใดนี่ไม่มีเทียบพระพุทธเจ้าได้พุทธเจ้าพระวรกายของท่านพุทธลักษณะสามสิบสองประการเนี่ย ครบถ้วนแล้วเนี่ยท่านยังมีรัศมี สว่างไสวออกมาอีกฉะนั้นวันที่ท่านเสด็จลงมาเนี่ยลงมายิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าจักรพรรดิเลยอ่ะ มีท้าวมหาพรหมมีท้าวสักกะเทวราชกางกั้นเศวตฉัตรลงมาแล้วลงมาบันไดแก้วบันไดทองบันไดเงินอย่างเงี้ยแล้วคิดดูแล้วกันน่ะใครบ้างไม่อยากเป็นพระเจ้า ฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละ พวกเราถึงจะเกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่ภพภพทุกชาติ ฉะนั้น อาตมานี่ก็ได้ฟัง เทปบันทึกเสียงหลวงพ่อ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ประมาณช่วง ใกล้มรณภาพแล้ว ท่านลุงบัญชี มาบอกหลวงพ่ออาจารย์ยกทรงก็ซักถามหลวงพ่อก็แย่สนุกไป หลวงพ่อครับมีอะไรครับ มีมีท่านมาสั่งไว้ อะไรบ้างครับลืมแล้ว <laughs> ก็หัวเราะกันหลวงพ่อก็แกล้งแย่นะเออท่านบอกไงพวกเราเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เป็นพุทธสาวกเนี่ยโดยมากบำเพ็ญบารมีก็หนึ่งอสงไขย ถ้าเป็นอัครสาวกหรือพระปัจเจกพุทธเจ้าก็สองอสงไขยแต่พวกเราเนี่ย ท่านบอกว่าถ้าตามมาไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ต้นเนี่ยถ้าต้นเนี่ยสิบหกอสงไขยแต่ว่ามาเนี่ยตามมาตอนหลังเนี่ยประมาณสิบอสงไขยท่านบอกงั้นนะ ประมาณสิบอสงไขยละ รุ่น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 ที่หลังจากนั้นก็ก็ไม่มากเนี่ยอย่าง สิบอสงไขยท่านบอกเหมือนคนที่ บุญล้นแล้วนะท่านพูดให้ผมบุญล้นแล้วจะไปนิพพานเมื่อไหร่ก็ได้ ให้ตั้งใจท่านบอกให้ตั้งใจบุญล้นแล้วพวกเราบำเพ็ญบารมีเนี่ยเต็มแล้ว ให้ตั้งใจจะไปนิพพานชาตินี้แต่ว่า มันมีข้อแม้สักนิดหนึ่งนะว่า บางทีเนี่ยในเวลาขณะที่จิตออกจากร่างเนี่ยมันไม่ป่วยไม่มีทุกขเวทนาเนี่ยมันก็ไม่เห็นไม่สามารถจะตัดได้ท่านบอกท่านจะทำให้ปวดท้องหน่อย ให้ปวดท้องโยมจำได้ไหมใครที่อยู่สายลมจะคำเนี่ย ท่านจะทำให้ปวดท้องหน่อยนะถ้าคนไม่เห็นทุกข์แล้วก็จะไปได้นี่เป็นคำที่ที่ฟังแล้วก็น่าชื่นใจได้ว่าเออ เราจะได้เกิดความมั่นใจเมื่อมั่นใจเราก็ไปได้ ทีนี้มันก็ยังมีอีกที่ว่าตอนท้ายจริงๆอาตมาเนี่ยบังเอิญได้ ได้ฟังเรื่องโดยเสด็จพระราชกุศลใช่ไหม โดยเสด็จพระราชกุศลเนี่ย นี่ก็เป็นงานที่หลวงพ่อสั่งเป็นครั้งสุดท้ายที่องค์ปฐมท่านมาบอกว่า